สวัสดีครับ พ้อกันนี่ครับ สวนสองบัดนะครับ นี่คือสวนขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปครับ ไปเบิ่งอีกนะครับ ว่าเป็นยังไงหลังจากพายุลง ฝนตกหนักๆครับ เฮ็ดให้อ้อยที่เฮาสางไว้นี่ สางใบไว้นี่ ล้มบ่นะครับ นี่ก็ภายนอก ภายนอกผมบ่ได้ถางเขาเท่าไหร่ครับ บ่ได้เก็บรายละเอียดหลายเนาะ เห็นบ่นะครับ ก็บ่ได้สางสูงนะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิไป เข้าไปเบิ่งข้างในนะครับ ที่เฮ็ดไว้ สางไว้นะ ช่วงนี้นะครับ ปลายฝนแล้ว อ้อยเพิ่นก็สิฮอดรอบ เพิ่นก็ฟ้าวสัดฟ้าวยืดนะครับ นะครับ เข้ามาอัปเดตทางในสวนครับ เนาะ นี่ครับ ก็เห็นเลยเนาะครับ ตามที่เห็นในคลิปนี่แหละ อ้อยบ่ล้มนะครับ สำหรับใครที่ติดตามนะ เกี่ยวกับการสางใบ ที่บอกว่าเฮ็ดให้มันล้มนะครับ มันแม่นบ่นะครับ ก็คือสิ่งที่เห็นนี่มันบ่แม่นแล้วครับ มันบ่ล้มเลย แต่ว่าเดี๋ยวอีกก็เบิ่งอีกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันก็สิได้ยินว่ามันจะมีพายุเข้ามาอีกเรื่อยๆเนาะ เฮาก็คอยลงอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามไปนำกัน ตลอดการสางใบนะครับ นะครับ ช่วงนี้สิ่งที่เราจะเห็นเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากเราสางใบได้ประมาณหนึ่งแล้ว อ้อยอายุประมาณหนึ่งนะครับ มันก็สิเริ่มนี่ครับ นี่ เห็นบ่ นี่ มันสิเริ่มให้ลูกครับบาดนี้ นี่นะครับ อ้อยก็สิเริ่มให้ลูกไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เริ่มแทงขึ้นมาให้ลูกไปเรื่อยนะครับ มันก็สิให้ผลผลิตเราเพิ่มขึ้นได้นะ แต่ว่าคันเฮาบ่สางนะครับ เฮาปล่อยไว้ปกตินะครับ ลูกมันส่วนมากขึ้นมามันก็อยากตายนะ อัตรารอดก็สิน้อยกว่านะ คันเฮาสางใบอัตรารอดของลูกมันที่ขึ้นมาใหม่นี่ครับ มันก็สูง ยาวเร็วนะครับ ใหญ่เร็วนะ พยายามครับ พยายามลองเบิ่งนะ มันแม่นบ่นะครับ ในสิ่งที่เว้าไปเรื่อยๆ เว้าไปในคลิปมันแม่นบ่นะครับ ว่าเฮาสิได้ลูกมันเพิ่มอีหลีบ่นะครับ ก็เริ่มแทงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นบ่ เพิ่นก็สิแทงขึ้นมาเรื่อยๆจั่งซี้นะครับ เฮาก็สิได้ตัวนี้นะครับ บวกเข้าไปนำนะ แต่เฮาบ่สางนะครับ มันก็ได้อีดอกนะครับ แต่ว่ามันอาจสิได้บ่หลายนะ สำหรับลูกเพิ่นนี่ เฮาอาจสิได้อยู่ แต่ว่ามันได้บ่หลาย เพราะว่ามันขึ้นมาบ่ได้แม่นบ่ครับ เพราะว่าใบมันหนา โดยเฉพาะยิ่งคันปลูกถี่นะครับ แฮ่งมิดเลยนะครับ ใบแฮ่งคลุมมิดเลย ความหนาของใบมันกันแดด บังแดดเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ยอดที่มันจะป่งขึ้นใหม่ ลูกมันสิป่งขึ้นใหม่นี่ เจริญเติบโตบ่ได้นะครับ มันก็เลยบ่เพิ่มผลผลิตทั้งเฮาทั้งลูกนะครับ ก็สิได้ผลผลิตแต่ลำต้น ลำต้นใหญ่ ลำต้นแม่มันซื่อๆนะ ผลผลิตเฮาก็สิบ่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เล็กๆน้อยๆก็เอานะครับ คันเฮาเฮ็ดได้ เฮาขยันนะ นี่ครับ ไปเรื่อยครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นนะครับ อีกบ่กี่เดือนนะ 2 เดือน ตีไว้ 2 เดือน ก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะครับ มันก็สิเป็นจั่งใดนะ ผลผลิตจากที่เฮาสางกับบ่สางก็เป็นจั่งใดนะ มันก็มีอยู่ครับ ผมปล่อยไว้อยู่ประมาณ 3 ไร่หรือ 2 ไร่นะ อ้อยที่บ่ได้สางเนาะนะครับ ลองมาเปรียบเทียบกันเบิ่งว่าตีเฉลี่ยนะครับ ต่อไร่มันสิต่างกันบ่นะครับ ตัวใดสิดีกว่าบ่ดีกว่านะครับ แต่ว่ามันก็มีแนวโน้มละ ไผคำไปเฮ็ดเว้าถาม หรือผู้ใดเขามาถามเขาก็เว้าคือกันนะครับ ส่วนมากเขาสิเว้าว่าเฮ็ดให้อ้อยน้ำหนักเบานะครับ อ้อยเหี่ยวเพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็บ่แม่นหยังครับ เฮาก็เรียนรู้ศึกษาไปนำกันนี่แหละเนาะ บ่เฮ็ดก็บ่ฮู้นะครับ แต่เฮ็ดมามันก็เห็นแล้ว ผมก็ฮู้แล้วล่ะนะ มันก็ถือว่าโอเคนะครับ อ้อยก็ยาวนะครับ สูง ลำใหญ่กว่ากัน มันตึงกว่ากัน มันเต็มนะครับ คันเว้าง่ายคือคันเปรียบเทียบคืออ้อยคั้นน้ำนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดแม่นบ่ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดจำนวนน้อยและเน้นคุณภาพ เพิ่นก็ต้องเฮ็ด ต้องแต่งนะครับ มันก็ได้น้ำหนักดีนะครับ ความงามนะ ความสะอาดสวนมันก็ดีนะครับ การดูแลจัดการมันก็ง่ายนะ ก็บ่ทันได้หลายครับ มาเฮ็ดรอบสองนะ เพราะว่าคันมันได้เฮ็ดคุมื้อมันก็ไปเร็วอยู่นะครับ แต่ว่ามื้อใดฝนตก เฮาก็บ่ได้เข้ามาเฮ็ดนะ ปล่อยคือกันนะครับ โอเคนะครับ แปลงนี้ก็ได้ ขอนแก่น เดี๋ยวค่อยจัดการไป เดี๋ยวอีกจักหน่อยเฮายังมาเริ่มมาฉีดนะครับ น้ำหมักยูเรียบาดนี้ คือตามมื้อผมเว้านั่นล่ะ ประมาณวันที่ 4 ที่ 5 นะครับ เฮายังมาฉีดบาดนี้ ให้มันหมักให้ได้อาทิตย์หนึ่งก่อน เดี๋ยวก็สิพาเขามาเฮ็ดคลิปอีกนะครับ ก็ฝากไว้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าครับ ก็สวัสดีครับ